สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ แปดโมงเก้าโมงครับ ประมาณนี้ ผมจะไปส่งแก้วครับ ก็ส่งที่อำเภอเนี่ยครับ ไม่ไกลครับ จะมาอัปเดตราคาให้ฟังครับ ช่วงนี้แก้วก็ราคาดีครับ แพงอยู่ครับ ถ้าใครมีก็ รีบเอาไปขายนะครับเพื่อนๆ นี่เป็น ทีวีครับ ผมซื้อมา ผมยังไม่รื้อครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นตู้เย็นครับ นี่ตู้เย็นครับ จะบอกว่าตู้แบบไหน ทองแดงตัวไหนโลมิเนียมนะครับ ผมรื้อมาเป็นหลายเครื่องแล้วครับ อันนี้ข้างในเห็นไหมครับนี่ ตู้นี้ครับดูไว้